ทำนายฝัน ฝันเห็นน้ำท่วมบ้าน ฝันเห็นคนขนของหนีน้ำท่วม ฝันเห็นน้ำท่วมหนักมาก ฝันว่าหนีน้ำท่วมได้ทัน ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ หมดโศก และมีโชคลาภมากมาย เลขเด็ดที่ได้จากการฝันนี้ คือ บ้านเลขที่ที่ฝันเห็นน้ำท่วม บ้านเลขที่ที่นอนหลับไปแล้วก็ฝันเห็นน้ำท่วม เลขเด่น สามสอง สามห้า สามเก้า ห้าเก้า ก่อนจบคำทำนาย อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคำทำนายฝันในคลิปถัดไป ขอบคุณค่ะ